ตอนนี้หลวงพ่อกำลังแจกวัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลคือ สมเด็จ อะไรสมเด็จ
คนลำพูนยิ่งสวยหลวงพ่อ คนลำพูนยิ่งสวยค่ะ
สวยไม่สวยก็บ่าวอีสานเนี่ยมาตามเอาเลย
บ่าวอีสานมาแต่งเลย
เดี๋ยวที่ขวดน้ำวางบนพานนั่นเนอะ
พี่เจนมาเขาถือให้นะ
เรียกขวดน้ำนะคะ
เอาเจ้าบ่าว
ป้าเล่นงานหนักป้าถ่าย
ไม่ใช่
แม่กวดเลย
เอาผู้ใหญ่ผู้ลงมา
ป้าใหญ่ ลุง Thawin เขาให้ลุง Thawin กวดน้ำจ้ะ เดี๋ยววาง
โอ้โหได้วางตรงนี้ก็ได้
ความสวยงามค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ้าวตั้งใจกรวดน้ำรับก่อนนะ ยะถาปริวาราปุราปริปุเร
อิมินาปุญญกัมเมนะปุชายาคุณตาราชาโยภคราชามาตาปิตาตยะตกาตุโยจันทิมาราชาคุณวันตานาลาปิจาพรามมาลาเจนทาจตุโลกปาลา จะเทวตายโมมิตามนุสสาจามัจจตาเวริกาปิจะสเปสตาตุขีหนตุปุญญานิปกตานิเมตุขังสติวิทัง สาธุ ตอนนี้กำลังกรวดน้ำหยาดน้ำถวาย เป็นส่วนกุศลนะก็อุทิศส่วนกุศลให้ ญาติธรรมทุกท่านนะครับญาติธรรมทุกท่าน ขอบุญกุศลจงส่งให้หลานทั้งสอง จงมีความสุขความเจริญมีอายุยืนยาวปลอดโรคปลอดภัยนะครับ
สุขิโตโหหิสหสัพเพหิยาติ ปิสาอาทราธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหหิสหสัพเพหิยาติปิเตอาทราธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหสัพเพหิยาติปิ
วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ
ภาเวนะรัตนาตยเตชะสาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสันตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตราย
วันนี้เดี๋ยวโชว์ซะหน่อย
ตุวเสสโตชย
ก่อนอื่นต้อง ขอโฆษณาตัวเองหน่อยวันนี้ ได้รับวัตถุมงคลจาก หลวงพ่อตั้งแต่เช้านะครับ สมเด็จเขาเรียกว่าสมเด็จอะไร ที่
วันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุ
นี่โทรศัพท์ แจรถ ไม่รู้ของใคร
มานั่งข้างหน้านี้
นั่งหน้าก็ได้เอาถ่ายรูปแล้วพระนั่งก่อน
มานั่ง
เดี๋ยวขอแค่3คนแม่เจมอันนะคะ
แม่เจมอันก่อนมา แล้วก็เข้ามาอีก
สาวเป็นคนจัดการ
เอาไปก่อนก็ได้วางก็ได้ วางก็สวยดีนะวางก็ได้นะ
ต้อยจ๋าสักครู่ได้ไหมจ๊ะขอบคุณจ้า
จ้า พนมมือโอ้ยชี้ขาก่อนเด้อลุกได้อ่ะ
สักครู่นะจ๊ะ ขอเป็นแนวนอนนะ1 2 3
ระวังป้ายข้างหลัง
อ้าวระวังลูก
สมเด็จอะไรนะเขาเรียกสมเด็จอะไรนะ
1 2 3
เดี๋ยวแม่จะให้เจม
มองกล้องนี้นะคะ
สมเด็จอะไรนะแม่สมเด็จ
3
ไม่ใช่จะ
โอเค
อัดไปในนี้ด้วย
โอเคแม่ลูก
สมเด็จไกเซอร์
ก็สมเด็จไกเซอร์
พ่อหวย ลุง
ครับ <laughs> สาธุ ได้รับจากหลวงพ่อเลยสมเด็จไกเซอร์นะครับสมเด็จไกเซอร์ครับ
หนูมาเอาป้าแล้ว
อ่า
ป้าลูกคน
เอาสี่ขาเตรียมลุกห้าขาเอา
อืม
หนูมาเอาป้าแล้วแม่หนู ไปแล้วไปคุณป้าจะไปก็คุณป้ากับคุณลุงนะไปแล้วแม่
ไม่เป็นไร ได้แล้วล่ะ
ไป
ไปถ่ายอาเขาแล้ว
ไปไม่ถ่ายแล้วโอ้โหไปนั่ง
ได้แล้วล่ะไม่เป็นไร ได้ละ
<laughs>
เออเอา ไปบดเด ต้องไปบิณฑบาตต่อกลับลาหลวงตาลูกกลับลา
กราบลาหลวงตาซะลูก
กลับลาหลวงตาก่อนลูก
กราบลาหลวงตาว่ากราบกับพื้นเลยลูกนั่งตรงที่เก่าแหละแล้วกราบลูก
กลับกับพื้นเลยลูกกลับลาหลวงตาก่อน
อ้าวเจริญพร
เออนั่งที่เก่าแล้วกราบเลยลูกเออสวย
อยู่ด้วยกันถือไม้เท้ายอดทอง
เอา
ยอดเพชรนะ อย่าทิ่มกันเด้อว่าสัน
มีต้นไม้ไหม
กันเด้อ
ฮะ
คือว่าเล่าได้
เจ้าเวลา
สาธุค่ะหลวงพ่อ
ปากกลับลาหลวงตาแล้วก็
โอเคครับ
สาธ
สวัสดีครับ
กลับแล้วนะคะหล
วันนี้ขอ
ุ
วงตา
ลงคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ